อวบขึ้นโตขึ้นนั่นแหละคำตอบที่ได้คือมันสามารถใช้แทนปุ๋ยเคมีได้ดีจริงๆมันจะค่อยๆละลายไปเองนะเทใส่ไปเลย เจ็ดวันรดหนึ่งครั้ง สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับวันนี้เข้ามาเจอกับสาระความรู้ดีในเรื่องของการเกษตรกันอีกแล้วเนาะ ใครที่กำลังเพาะเพาะ ตกเขมรอยู่แล้วใครที่กำลังเพาะเม็ดผักนะครับ นี่เป็นผักคะน้า ผมทำการเพาะไว้ประมาณหนึ่งเดือนเกือบเกือบจะสองเดือนนั่นแหละ แต่เขาก็มีความโตแค่นี้เองเนาะ ดูทรงเหมือนจะมีอาการแคระแกร็น เห็นไหม ใครนะครับใครที่กำลังเจอกับปัญหาแบบนี้อยู่พอเพาะเสร็จก็ผักของเรามันมีความแคระแกร็นมันไม่โตนะครับ วันนี้แจกวิธีการช่วยให้ผักของเราโตด้วยเจ้าสิ่งนี้ กระปิ เนาะ นี่เป็นกะปิซื้อมาใหม่นะตัวกะปิเขาจะมีไคโตซานนะครับไคโตซานตัวนี้คือตัวที่จะทำให้รากของพืชกินอาหารได้ดีขึ้นกว่าเดิม นี่ เหมาะมากสำหรับคนที่ปลูกผักอยู่หลังบ้านหลังคอนโดเนาะ ปลูกผักเพาะกล้าผักแล้วมันไม่โตมันแคระแกร็น ทำยังไงดีนะ เบื้องต้นไปเอาตัวนี้มาเลยในครัวนะครับ มันเป็นกะปินี่ อย่างดีเลย มาดูวิธีการทำกันนะครับไม่ยากง่ายๆอ่ะอันดับแรกเพื่อนๆเตรียมน้ำมาประมาณสักสองลิตรนะครับ หนึ่งลิตรสองลิตรก็ได้ อีกนิดนึง อ่าพอหลังจากที่ได้น้ำมาเสร็จแล้วใช่ไหม นี่มาดูขั้นตอนต่อไปนะครับหลายคน พลาดหลายคนทำถูกนะแต่ว่าพลาดในเรื่องของอัตราส่วน เนาะตัวนี้เป็นผงชูรสนะครับผงชูรส ผงชูรสจะมีสารตัวหนึ่งเขาจะเรียกว่าสารโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะครับช่วยให้อัตราการแตกยอดได้ดีขึ้นเนาะ ทำไมผมถึงว่า ทำถูกแล้วแต่ว่าพลาดในเรื่องของอัตราส่วน พืชของเรากับน้ำที่ผมเตรียมมาประมาณหนึ่งเกือบเกือบจะสองลิตรเนาะ พืชของเรานะครับมันไม่ได้กินอาหารเหมือนกับสัตว์เหมือนกับคนเนาะเขากินอาหารโดยการดูดซึมเข้าไปนะครับ ใช่ว่าจะใส่เยอะแล้วมันจะเกิดผลดีกับต้นพืชเนาะใส่เยอะมันไม่ได้เกิดผลดีนะครับรากก็จะเกิดการชะงักตัวเกิดขึ้นทันทีเนาะอัตราส่วนที่เหมาะสมในการใช้กะปิกับต้นพืชจะอยู่ประมาณหนึ่งช้อน ช้อนนี้ เห็นไหม ช้อนไอติม ไม่ต้องเยอะนะครับนิดเดียว แค่นี้ ใส่เข้าไป บางคนคิดว่าอาจจะใช้จะต้องใช้เยอะใช่ไหม แต่ที่จริงอัตราส่วนประมาณ หนึ่งถึงสอง ลิตรใช้แค่นี้พอเนาะส่วนตัวนี้ ผงโมโนโซเดียมกลูตาเมตจากผงชูรสนะครับก็ใช้ประมาณหนึ่งช้อนเท่าๆกัน แบบนี้ ใส่เข้าไป ผมจะทำการละลายกับกับในจานก่อนนะ ทำไมถึงต้องละลายในจานก่อนมันมันละลายในกะละมังมันยากครับ ในจานมันบี้บี้ได้ไง นี่ สามารถเอาน้ำอุ่นก็ได้นะครับ มาละลายกะปิจะละลายเร็วขึ้น แต่ถ้าใครไม่มีน้ำอุ่นก็สามารถตัก มาแช่ไว้ก่อนก็ได้ สักแป๊บหนึ่ง น้องจะค่อยๆละลายไปเองนะ ผมก็ติดปากคำว่าน้องอีกแล้ว <laughs> อ๋อเดี๋ยวทิ้งไว้สักพักนึงเนาะให้ตัวกะปิของเราละลายกับผงชูรสละลายเข้ากันดีก่อน อืม ประมาณนี้แล้วกัน อ่ะมาดูนะครับเราจะนำมาเทใส่กับ ตัวน้ำนี่ตัวนี้ เทใส่ไปเลย หลายท่านก็ถามมาว่าเอ๊ะทำไมถ้ามันดีจริงทำไมผักที่สวนผมมันไม่ค่อยงามเลยเนาะผม มาสวนนี้เริ่มด้วยการทำเกษตรแบบไม่มีสารเคมี เนาะทำเกษตรแบบไม่มีสารเคมีนะครับ ถ้าใส่ถ้าใส่ปุ๋ยเคมีมันก็คงจะยืดยาวไปแล้ว ก็จะเป็นวิธีการที่ทำเสร็จแล้วก็จะได้เกิดปัญหาให้ดูพร้อมๆกันนะครับ มันไม่ได้ยากนะปลูกผัก ผักไม่โตแล้วก็เติมสารอาหารเข้าไปเนาะแต่ว่าสารอาหารชนิดไหนที่เราจะไม่จำเป็นต้องไปซื้อ ไม่จำเป็นต้องไป เอามาใส่ให้มันอันตรายกับสุขภาพของพวกเราคนกินผักเข้าไปเนาะ เราจะหาวิธีการนำอะไรมาทำให้เกิดประโยชน์ของใช้ในบ้านของเราเนี่ยทำให้เกิดประโยชน์ได้มากมากที่สุด นี่ ละลายเรียบร้อยแล้วต่อไปเราก็นำตัวน้ำยาของเราตัวปุ๋ยของเรานะครับตักใส่กับบัวรดน้ำได้เลย ระยะเวลาในการรดจะอยู่ประมาณหนึ่งอาทิตย์รดหนึ่งครั้งนะครับ อย่างที่ผมบอกแหละพืชมันไม่ได้กินอาหารเหมือนที่คนกับสัตว์กินนะครับ รดเพียงหนึ่งครั้งเขาก็จะค่อยๆดูดซึมลงไปเรื่อยเนาะ รากจะค่อยๆดูดซึมเนาะเพราะว่าตัวกะปิไคโตซานนะมันจะช่วยในการเพิ่มรากนะครับ บำรุงรากฝอยให้มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ตัวผงชูรสก็จะเป็นสารโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะครับช่วยให้อัตราการแตกยอดได้ดีขึ้นเนี่ยเสร็จแล้วลูกผักไม่ค่อยโตไม่ค่อยงามผักมีอาการแคระแกร็นนะครับนำสูตรนี้ไปรดเลย รดก็บางๆพอนะครับ เจ็ดวันรดหนึ่งครั้งเจ็ดวันรดหนึ่งครั้งแล้วก็ทำการรดน้ำตามปกติเนาะช่วงเวลาในการรดเหมาะที่จะรดในช่วงเย็นนะครับ สังเกตดูได้เลย ว่าเรานำกะปิมารดแบบเนี้ยเพื่อนๆจะสังเกตได้เลยว่า ประมาณสามวันนะครับ ต้นผักต้นกล้าที่เราดูทรงว่ามันมันจะเป็นแคระแกร็นใช่ไหม มันจะมีอัตราการแตกแตกยอดที่แตกยอดไปแตก แตกใบใหญ่ขึ้น แล้วพอเพื่อนๆเห็นพวกต้นผักที่เราปลูกมาอวบขึ้นโตขึ้นนั่นแหละคำตอบที่ได้คือมันสามารถใช้แทนปุ๋ยเคมีได้ดีจริงๆนี่เองนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะเป็นเคล็ดลับวิธีการง่ายๆในการบำรุงพืชผักขนาดเล็กเผื่อใครกำลังเจอปัญหาอยู่เนาะก็นำวิธีการนี้ไปลองทำดูก็ได้นะครับ อ่าถ้าคิดว่าคลิปวันนี้ผมมีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตาม ฝากกดแชร์ไปด้วยแชร์ไปให้กับเพื่อนสมาชิกในกลุ่มของพวกเรานะครับคนที่ชอบปลูกผักกินเองเนาะปลูกผักปลอดสารไร้สารเคมีนะ <laughs> เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปละขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ